สวัสดีครับ วันนี้บริษัท PATANA HEAVY MACHINE ขอมารีวิวรอบตัวรถ ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก นะฮะ รีวิวที่แล้วรีวิวพลังไปแล้ว มาดูรอบตัวรถใกล้ๆว่าเดิมๆสวยแบบนี้เดิมจริงหรือเปล่านะครับ สังเกตครับ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยว่านี่คือสีเดิมมาอย่างนี้กับรถเลยนะครับ ดูน็อตครับ น็อตญี่ปุ่น น็อตโคมัสุว่างั้นเถอะ และนี่ที่ล็อกฝาข้าง ฝากระโปรงหลังด้านซ้ายขวานี่สีเดิมเนี่ย ดูตะเข็บข้างล่างก็รู้ฮะ ทุกอย่างสันทุกอย่างนี่คือโชว์ความเดิมหมดเลย มาครับ มาดูใกล้ๆกับสีหัวเก๋ง ดูใกล้ๆนี่เห็นเป็นเม็ดสีเลยแล้ว ดูมือจับสิฮะ สภาพเดิมๆนะครับเปิดดูหัวเก๋งข้างในฮะว่าสวยขนาดไหนเบาะไม่มีคำว่าขาดนะฮะ มือ control ทุกอย่างสมบูรณ์ มือโยกคันเกียร์นี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยอ่ะยังสวยๆว่างั้นเถอะ มือจับอ่ะ control ไหมฮะ แยกเลื่อนอิสระจากเบาะคนขับนะฮะ เพราะฉะนั้นสะดวกมากในการใช้งาน ม่านบังแดดทุกอย่างมาครบครับ จุดที่มันจะต้องขาดเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย คันนี้ไม่ขาดเลยอ่ะ สันประตูเห็นสีไหมฮะอันนี้มีที่อัดจระบีนะฮะ ระบบอัดจระบี เป็น option นะฮะ ดูเพลาดูเอว ตะคงตะเข็บ ไม่มีคำว่าแตก ไม่มีคำว่าร้าว ไม่มีรอยดาม มาเดิมๆแบบนี้เลยครับ ส่องกันใกล้ๆฮะ เห็นผิวสีไหมฮะ คือสีเดิม เห็นขาไฟไหมฮะ เนี่ย โชว์ความเดิมของมันเห็นไหมฮะ โชว์ความเดิม แท้ๆเลยครับ ดูแขนสิฮะ สียังสวยๆเลยอ่ะ แต่สวยแบบผ่านการใช้งานมา เขาเรียกว่าสวยแบบธรรมชาติเนี่ยส่องกันทุกจุดครับ แขนสวยครับ ปุ้งกีด้านหลังสวย ดูสเก็ตข้างล่างเนี่ยยังหนาตึบเลยดูใบมีดนะฮะ หน้าหลังนี่ไม่เคยกลับ ยังหนาทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ถือว่าหนา ที่มีเก็บสีก็มีแค่กระทะล้อสี่ใบนะฮะ แต่บอกเลยว่าของเดิมก็สวยอยู่แล้ว มาส่องกันใกล้ๆก็เห็นครับ แต่มันไม่ได้เสียหายอะไรมานะ แค่เก็บให้มันดูเรียบร้อยขึ้น ที่เหลือคือเดิมทั้งหมดเลย เห็นน็อตไหมฮะ สียังเป็นทองทองอยู่เลยอะ รถคันนี้ หนัก ยี่สิบสอง ตันกับ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลนะฮะ ถ้าลูกค้าหารถที่ตักได้ขนาด ห้าจุดเจ็ดเก้า คิว คันนี้เรียนเชิญฮะ ส่วนความสูงของแขนนะฮะ อยู่ที่ สี่เมตรยี่สิบ นะฮะ วัดจากพื้นถึงสลักคว่ำหงายบุ้งกี่นะฮะ เนี่ยฮะ ถอยมาดูไกลๆให้ว่าสวยขนาดไหน คือ สวยน่าใช้อ่ะ แล้วขับคันนี้นะ บอกเลยว่าเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แรงนะครับ แรงและนุ่มด้วย เดี๋ยวมาส่องเฟรมด้านซ้ายของรถดูครับว่า เดิมขนาดไหน นี่คือสีเดิมฮะ น็อตเดิม ดูสติกเกอร์ครับ สียังเงาๆอยู่เลยอ่ะ สติกเกอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ เห็นบังโคลนซ้ายไหมฮะ นี่คือสีเดิม ผมพยายามส่องให้ดูใกล้ๆนะฮะ จะได้เห็นถึงความเดิมของรถ ยางรถคันนี้ก็ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า ครับ ถือว่าสวยครับ รถพร้อมใช้ พร้อมลุยเลยแหละครับ เนี่ยฮะ ดูใกล้ๆจะเห็นร่องรอยการใช้งานเดิมๆจากญี่ปุ่นมา แต่สียังสวยนะ รถไม่ช้ำเลยอ่ะ ดูสิ ดูแหวนล็อกสลัก ฮะ ดูตามตะเข็บเห็นไหมครับ เนี่ย ตามตะเข็บนี่สวยหมดเลย มาเปิดดูหัวเก๋ง ข้างซ้ายของรถกันครับ เห็นสันประตูไหมฮะ ดูสันประตูก่อนเลยอย่างแรก เบาะ Air Suspension ครับ มีตาชั่งทุกอย่างครบ เบาะ Air Suspension ตัวนี้นี่ Air Suspension จริงๆนะ ปรับด้วยลมจริงๆนะ ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เป็นคอยสปริงนะ พวกนั้นไม่นุ่มนะ อันนี้เป็น ท่อน้ำ ที่ปัดน้ำฝนเล็กๆน้อยๆมีหมดนะ ดูหลังฝากระโปรงฮะ สวยทุกจุด เนี่ยฮะ ดูให้ชัดๆเลยครับ เนี่ยฮะ ด้านบนของบังโคลนยังสวยเลยอะ เบาะไม่มีคำว่าขาดครับ เอาแค่มือจับเปลี่ยนเกียร์ ปกติอันนี้ชอบขาดนะ นี่ยังอยู่ครบเนี่ย มือ control ไม่มีคำว่าขาด จุดที่ต้องขาดอ่ะ เป็นเรื่องปกติอ่ะ แต่อันนี้ไม่ขาดอ่ะ มาดูฮะ เครื่อง หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ หก สูบเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้านะฮะ เอาดูหลังฝากระโปรงก่อนว่าสวยขนาดไหน ฟองนมฟองน้ำครบทุกชิ้น เขาเรียกว่าสวยมาอย่างนี้จริงๆอ่ะ แล้วเครื่องแห้งครับ รถสมบูรณ์สียังเงาเงาอ่ะ เนี่ยฮะ ส่องกันใกล้ๆเลย ไดสตาร์ทนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยฮะ อันนี้ไม่ได้ใหม่เปลี่ยนใหม่นะ แต่ใหม่เดิมมากับรถจริงๆนะครับ แห้งครับ แห้งเลยแหละ ดูหมุดลูกยางกันกระแทกยังครบ เล็กๆน้อยๆมีหมด มาดูเครื่องข้างขวาของรถกันบ้างนะครับ มือจับเปิดมาสมบูรณ์ เปิดมือเดียวได้สบายๆเลยนะ เห็นอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ข้างขวาของรถนะครับ ดูฮะ กองเรียงเป็นตับเลย เซอร์วิสง่าย อ่า ออกแบบมาให้ดูแลง่ายๆอ่ะ กองดักน้ำนี่ก็เห็นดูแลง่าย เป็น เป็นใสอ่ะ มองทะลุ มองเห็นว่ามีน้ำหรือไม่มีน้ำ ถือว่าเดิมมากๆนะ ดูตามสันตามตะเข็บนี่เดิมสุดๆ หาไม่ง่ายนะ เดิมแบบเนี้ย ยังไงเรียนเชิญนะฮะ ผมมั่นใจว่าคันนี้ลูกค้าต้องชอบ ผมอยู่สมุทรสาครกมห้าสิบ ริมถนนพระรามสอง ขาดเหลืออะไรโทรมาได้ฮะเบอร์ของผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สอง นะฮะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆครับ ที่รับชมการรีวิวของเรา ถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์ ถูกใจช่วยแชร์นะฮะ หรือกด subscribe เพื่อติดตามเราต่อๆไปขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ